แนนวันนี้นะคะมาเปิดดวงประจำวันที่ 22 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 กันนะคะ เลือกไพ่ในใจ 1 ใบพี่หมอจะเปิดให้ 3 ใบนะคะ มาดูพลังงานของไพ่กันว่าวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณสำหรับนะคะคุณที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะไพ่ใบที่ 1 เลยไพ่บอกว้าวขึ้นไพ่ The Sun วันนี้คุณมีความโชคดีมากไพ่ว้าวมากๆไม่รู้แหละคาดหวังรอคอยเรื่องอะไรสำเร็จมีความโชคดีการเงินเข้ามาอยากปลดหนี้ปลดรองานได้งานนะคะแล้วก็งานดีด้วยนะคะเป็นพลังงานที่ดีนะคะรับไว้มาดูใบที่ 2 ว้าว 6 เหรียญนะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณเกี่ยวเรื่องการเงินวันนี้แก้ไขเรื่องปัญหาหนี้สินการเงินรอคอยเงินอยู่สำเร็จมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามานะคะสำหรับใบที่2วันนี้ไพ่ว้าวมาก2ใบแล้วมาดูใบที่3เลยค่ะ ปึ๊บว้าวใบที่3ขึ้นไพ่3เหรียญนะคะก็คือวันนี้จะมีการวางแผนเกี่ยวเรื่องการเงินสำเร็จนะคะแล้วก็รอคอยเงินได้เงินวันนี้ถือว่าค้าขายดีนะคะไพ่ใบนี้3เหรียญเนาะการเงินเข้ามาเรื่อยๆถึงเข้าไม่เยอะแต่มีมาเรื่อยๆไม่ขาดมือนะคะสำหรับไพ่ใบที่3นะคะ3ใบนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีหมดเลยนะคะใครเลือกใบไหนถ้าเป็นพลังงานนั้นพิมพ์ว่ารับพลังงานนี้นะคะวันนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็เดี๋ยวเจอพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดียามเช้ารักทุกคนค่ะให้วันนี้มีวันที่โชคดีสำหรับทุกท่านนะคะ